สวัสดีครับ Le Français de Chalermkiat Mina วันนี้จะมาดูเรื่องของการผันกริยา dire นะครับเป็น verbe กลุ่มที่ 3 ที่แปลว่าพูดเนี่ย เราจะมาดูว่า comment conjuguer le verbe dire เราจะผัน verbe อย่างไรนะครับ เราพูดถึงเรื่อง temps ก่อนนะครับ temps ที่มีคำกริยาที่เรากระจายกับกริยาเนี่ยตัวเดียวเนี่ยกริยาหลักเนี่ยเราจะเรียกว่า le temps simple นะครับ temps simple นั้นก็จะเป็นเรื่องของกริยาหลักนะฮะ temps simple ก็คือ ผันด้วยตัวเดียว เรามาดูตรงตัวแรกก่อนนะครับตัวแรกก็คือ présent นะครับ présent ในประโยค présent เนี่ยเราก็จะผันได้ว่าอย่างไรครับ เราจะผันว่า je dis tu dis il dit elle dit นะครับ สังเกตว่าสี่ตัวแรกเนี่ยเสียงเหมือนกันหมดเลยนะฮะเราก็จะได้ว่า je dis นะครับ ก็คือ je แล้วก็ dis เสร็จแล้วก็มาเป็น tu dis นะครับ ก็คือ tu แล้วก็ dis ต่อไปนะครับ il แล้วก็ dit แต่รูปเขียนเนี่ยจะลงท้ายตัว t นะครับจะไม่เหมือนกัน แล้วก็เป็น elle dit พอมาถึง nous เนี่ยเราก็จะได้ว่า nous นะครับ แล้วก็เป็น disons นะครับ nous disons nous disons นะครับ พอถึง vous ตัวนี้จะพิเศษหน่อยหนึ่งนะครับ ก็จะผันไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับ เราก็จะได้ว่า vous นะแล้วก็เป็น dites d i t e s นะครับ vous dites มาถึง il พหูพจน์ครับ ก็จะได้ว่า il แล้วก็ disent นะ ils disent แล้วก็มาเป็น elle นะครับ ก็จะได้ว่า elles disent นะครับ อันนี้คือ temps ของ présent นะครับ มาดู temps ที่เป็น imparfait นะครับ ก็คือรูปอดีต imparfait นะครับ รูปอดีตนั้น เราก็จะได้ว่า je disais นะครับ je แล้วก็ disais je disais นะครับ พอมาถึง tu เราก็จะได้ว่า tu disais d i s r e s นะครับ พอมาถึง il เราจะได้ il disait แล้วก็เป็น elle disait นะครับ มาถึง nous นั้นจะได้ nous disions นะครับ แล้วก็เป็น vous disiez แล้วก็เป็น il disait แล้วก็เป็น elle disait il disait แล้วก็ elle disait เรามาดูนะครับ จาก je ก็เป็น je disais tu disais il นะครับ เราก็จะได้ว่า il แล้วก็ disait นะครับ il disait แล้วก็เป็น elle เราจะได้ว่า elle แล้วก็ disait พอมาถึง nous นะฮะเราก็จะมีการออกเสียงที่เปลี่ยนไปหน่อยหนึ่งเป็น nous disions นะฮะ nous disions นะครับ nous disions ครับ แล้วมาถึง vous นะครับ เราก็จะได้ว่า vous นะ vous แล้วก็ disiez นะ vous disiez แล้วมาถึง il นะครับ เราก็จะได้ว่า ils disent นะ ils disaient นะครับ แล้วก็เป็น elle นะครับ ก็จะได้เป็น elle แล้วก็ disait elle disait นะครับ ทีนี้เรามาดูตองอีกตองหนึ่งก็คือ futur simple อนาคตกาลนะ futur simple นะครับ ก็คือเป็นเรื่องของ futur simple ครับ ก็จะเป็น je dirai ครับ เสร็จแล้วก็เป็น tu diras, il dira แล้วก็เป็น elle dira เป็น nous dirons แล้วก็เป็น vous direz แล้วก็เป็น ils diront แล้วก็เป็น elles diront ครับเราก็จะได้เรื่องของ futur simple นะครับ ใน futur simple นั้นก็คืออนาคตกาลนะครับ เราก็จะมี futur futur แล้วก็ simple futur simple นั้นก็จะเป็น je dirai je dirai เสร็จแล้วก็จะเป็น tu นะครับแล้วก็ diras แล้วก็เป็น il dira elle dira มาถึง nous นั้นเราก็จะได้ว่า nous dirons นะครับ มาถึง vous เราก็จะได้ว่า vous direz นะครับ เสร็จแล้วมาถึง il นะครับ il ก็เป็น ils diront แล้วก็เป็น elles ก็จะเป็น elles diront ครับ diront อันนี้ก็คือเรื่องของ verbe dire เฉพาะในวันนี้นะครับ